มาแล้วครับ เทปูน ทีมงานทีมงานช่างหนวดครับ ช่างพั่วแม่ทัพ ช่างโปก ช่างทูล นะครับนี่ เพิ่งเทปูนเสร็จครับพี่น้องเนี่ยบ้านหลังนี้ผมถ่ายคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆครับ เพิ่งเทปูนแล้วมื้อนี้อืม
จักสิตอมใส่ติ
เพราะว่า งานเฮาเพิ่งได้เทปูนฝนตกก็เลยบ่ได้เทครับพี่น้อง งานบ้าน ผู้ใดมีแบบบ้านสนใจสร้างก็ทักเข้ามาได้เลยครับเด้อ งานสร้าง มีแบบบ้านหรือสิอยากได้แบบบ้านแบบใดบอกเขาได้ครับเขามีแบบบ้านให้เบิ่ง เนี่ย มานี่ อันนี้เป็นสองสั้นนะครับนี่บันไดขึ้นชั้นสองครับ นี่ส้น ส้นตรงนี้ที่เป็นชั้นที่สองนะครับนี่ ที่เป็นชั้นที่สอง พอเขาเทปูนแล้วค่ำเมื่อครับเมื่อนี้
สันลามันกินผักหลายบักฮุ่งหั่นน่ะ
แล้วก็สิ ล่อ
นี่หยังบักม่วงดอง
เฮ็ดหนาไล่ครับ นี่
ฮึบบอก
มันก็เลยได้
บักม่วงดองอยู่
ล่อหนาไล่ก่อน เทปูนเพิ่งเสร็จเพิ่งแล้ว อยากได้บ้านใหม่สร้างบ้านเฮาแนะนำได้ครับอืมใส่ปูนเสาสเต็กเท่าใดพื้นเท่าใด ระเบียง รับหน่อยทีมงานเฮามีหมดครับ ตอกเสาเข็มหรือบ่ตอกเสาเข็ม ทีมงานเฮามีหมดครับ รับเพชรหมดตั้งแต่ตอกเสาเข็มมาครับ ตอกเสาเข็มแผ่นพื้นทุกอย่าง เฮารับเอาหมด นะ ทีมงานช่างหนวด เพิ่งเสร็จ เพราะว่าฝนก็เข้าพายุก็เข้ามื้อนี้พายุเข้าก็ต้องเทครับมันต้องเทบ่เทบ่ได้บ่เจ้าของบ้านเพิ่นก็อยากเห็นพื้น บ้านก็เลยได้เทครับมื้อนี้ ก็เลยได้เทพื้นบ้านให้เพิ่น งานบ้าน เฮาก็สิได้มื้ออื่นก็สิได้ตั้งตุ๊กตาขึ้นครับแกะแบบออกแล้วก็ได้ตั้งตุ๊กตาขึ้นมา เฮ็ดชั้นสองครับเพราะว่าคานเฮาก็มัดไว้แล้วคือยกขึ้นใส่เลย ตั้งตุ๊กตาเสร็จยกขึ้นใส่เลย นั่น เอาสนใจทักมาได้ครับเด้อ ทำบ้านใหม่เอ่อหรือเฮาสิรีโนเวทใหม่แบบใดก็ได้ครับ บ้านพักอีหยังก็ได้ รับหมดทุกอย่างงานก่อสร้าง ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง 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 ศูนย์ สาม แปด ห้าครับทีมงานช่างหนวดนะครับเด้อ เอามื้อนี้เบิ่งคลิปสั้นๆครับผม ขอบคุณครับ